อันนี้ องค์นี้ผมคงต้องเก็บไว้ครับ ครับสวัสดีครับคุณต้าตุตะอันนี้ผมคงต้องเก็บไว้ นะเอาไว้ทำวิจัย กับเซียนแม่กอง กันสักพัก เอาง่ายๆนะเพื่อนๆผมบอกเลยว่า ผมลงเหรียญนี้ไป ก็อยู่กับผม เพื่อนผมอะเซียนเหรียญในตำนาน อาจารย์แจ็คร้อยเข็ม บอกเลยว่าเฮ้ย โอ๊ต มึงจะแบ่งเหรียญปูอิ่มนะ บอกนี่โคตรหายาก คือพ่ออิ่มหัวเขาเนี่ย ต้องบอกครับว่าพระหล่อของท่านนี่ คนรู้จักทั่วประเทศ ตำนานงานหล่อหัวเขา บอกกูไม่อยากให้มึงขายผมพูดอย่างนี้เลยนะ เมื่อคืนนั่งอยู่ด้วยกัน บอกมึงรู้ไหมว่าพ่ออิ่มเนี่ยหายากที่สุด ในบรรดาเหรียญนะบอกพ่ออิ่มเนี่ยหายาก บอกเลยหายากกว่าเอาพูดบอกหายากกว่าพ่อกันอีก นะอันนี้คือเรื่องราวของเหรียญ เบอร์หนึ่งเมืองสุพรรณ อันนี้ เบอร์หนึ่งเมือง อุบล เอารายการต่อไปอยากได้อะไร โอ้ยก็ไปไม่เป็นกันแล้ว เห็นไหม พระแท้ถ้าเราดูที่ความเก่า ไม่สามารถลอกเลียนแบบกันได้ครับ ปิดตาในตลับ แกะตลับหน่อยไม่ได้แกะนานแล้ว ครีมหน่อยแอดมิน รู้ราคาพี่สมศักดิ์ก็แกล้งผมอีกแล้ว แกะชมแกะดูกันได้ นี่ล่าสุด ผมจะไปเช่าเหรียญ นี่ครับ อันนี้ก็เห็นเนื้อในเหมือนเขาสะกิดดูเนื้อในอะนะอันนี้เหมือนเขาสะกิดดูเนื้อในว่าเป็นเนื้อ เทาหรือเนื้อเหลืองอันนี้เป็นเนื้อเทา ไม่ใช่เนื้อเทาในเนื้อเหลือง นี่ ซึ่งลักแบบนี้ พิมพ์ถูกนี่ขาเป็นแอ่งลึก ฝั่งนี้ ใช้ได้อีก สองร้อยปีก็ไม่พัง นะเพราะรักเนี่ยเวลาแข็งตัวแล้วเขารักษาสภาพพระมาก นะครับผมแบ่งให้ไม่ได้หรอกครับ องค์นี้ผมเช่ามาหลายสี่แสนกว่า เนี่ย ให้ชมกันได้ อ่าให้ชมกันได้ นะให้เป็น วิทยาทานกันได้นะครับ ครับก็ต้องบอกว่าสวยฮะ ไม่มีให้เช่ากันแล้วล่ะครับก็คือการเปลี่ยนมือหลวงปู่ยิ้มตอนนี้ ก็จะเป็นองค์เดิมๆที่มีเจ้าของอยู่แล้วลงเป็นองค์ในหนังสือเป็นองค์ดารากันหมดแล้วที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป ส่วนอันนี้ เป็นปิดตาเมกสิทธิ์ นะวัดอนง ซึ่งต้องบอกว่าองค์นี้ ก็ที่สุดของเมกสิทธิ์เมืองไทย ใช่ไหมครับ อ่าถ้าบอกว่าปิดตา นี้ก็ที่สุดผมเมกสิทธิ์ผมเป็นคนชอบเมกสิทธิ์แบบนี้องค์เป็นล้านนะครับ นะอันนี้องค์เป็นล้านไม่ได้ล้อเล่น นะครับปิดตาพิมพ์ไม่ได้แต่งอ่ะเป็นล้าน เพราะว่าเขาถือว่าไม่ได้เอาเม็ดกระดุมหรือไม่ได้เอาลูกอมมาแกะ อ่าถ้าเป็นพิมพ์พระปิดตาเลยแบบเนี้ยเป็นล้าน นะครับ เช่ามาไม่แพงด้วย เคยยาตอนยังไม่ได้ปอกผิวอะเดี๋ยวก็จะรู้นะครับว่าเมกสิทธิ์อะเทแล้วต้องปอกผิว ที่ผมเทที่วัดขุนแผนนะจะรู้ว่าเมกสิทธิ์อะต้องปอกผิวถึงจะเขียว เทออกมายังไม่ได้ปอกผมเข้าน้ำนิดนึงอยากได้อะไรผมออกมาเห็นคอมเมนต์แรกจัดอันนั้นให้ เป็นรายการสุดท้ายวันนี้ มาคอมเมนต์แรกคือ
ปู่ยิ้มน่าจะหลับ
ปู่ยิ้ม ปู่ยิ้มทุกคน ปู่ยิ้มให้ในตลับไม่ได้ นะปู่ยิ้มให้ในตลับไม่ได้นะครับ ผมบอกแล้วว่าผมไม่สามารถ นะครับ ที่จะเอา
ปู่ยิ้มครับ
องค์นี้มาแบ่งปันได้มันนี้ซื้อแพง
ถักเชือก
อ่าถ้าองค์ที่เช่าไม่แพงให้ได้
ปิดตาหลวงพ่อทับที่เบญจพร
ปิดตาพ่อทัพไปแล้วครับ ถักเชือก วันนี้คือก็สบายตาอย่างหนึ่งก็คือว่ารักกับเชือกนี่ บ่งบอกความเก่า โอ้ ปิดตาองค์ถักเชือกเหรอครับ เพิ่งได้มาใหม่เพิ่งจะแกะสดๆเลย เขาถักเชือกเลยเหรออ่ะใครอยากได้ปิดตาถักเชือกปิดท้ายรายการตอนปีใหม่กด ห้าให้ผมหน่อย หัวถ้าผมแบ่งปิดตาปู่ยิ้มในไลฟ์ผมวันนี้ สะเทือนเรือนลั่น
รักเหมือนแหวนพิโลก
เหมือนทุกอย่างครับก็ อันนี้ไม่ต้องตกใจ หยิบมาแท้ ทั้งรักทั้งเชือก ห่วงเดิมๆ อุ้ย ก็เดี๋ยวรอติดตามที่วัดถ้ำขุนแผนเลยครับว่ากว่าจะเย็นตัวใช้เวลาสามวันนะครับเมกสิทธิ์ อืมก็ถ้าเป็นแบบนี้หนังสือ ยุคโบราณก็จะลงแบบถักเชือกแบบนี้ไว้หมด นะครับก็ หลายเล่ม ที่ลงไว้ อันนี้เห็นเนื้อในเป็นเนื้อเทาด้วยก็สบายตาสบายใจหน่อย นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมเอ็กซเรย์ให้พร้อมฟิล์มพุงป่องพุงป่องใหญ่ด้วย น้องอิดอันเนี้ยเป็นเป็นพิมพ์พุงป่องใหญ่ด้วยพุงป่องเนื้อเทา นะครับ พุงป่องที่แพงคือพุงป่องใหญ่ ก็ขนาดพุงป่องเล็กพี่ณการเนื้อเหลือง ก็ยังเช่ามาล้านสามถูกไหม นะคุณณณการ ดูง่าย ก็ รักแบบนี้ถ้าเก๊คืนเพิ่มให้ห้าหมื่น พระที่แท้ดูง่ายเนี่ยผมรับประกันคืนเพิ่มไม่หมดอ่ะ อันนี้ต้องบอกว่า ผู้ที่ครอบครองเขา ถักมาเป็นร้อยปีอ่ะ นะออปชั่นพิเศษมากกว่าปิดตาไม่ถัก ถักมาเป็นร้อยปี
หนึ่งแสนขอมาใช้
ร้อยปีไว้ข้างหลังแหมแสนหนึ่งพี่ครึ่งองค์ได้ใจเย็นนี่
แสนสองส่งมาครับคุณโอ๊ต
โอ้โห อ่าแต่ก็โชคดีอย่างไม่มีใครกดห้าให้ผมเลย
นี่
ฮะห้าเต็มเลย
มีค่ะก่อนหน้านี้เยอะ
นะครับ ง่ายๆนะ ใส่กันตามศรัทธาต่ำกว่าทุนผมไม่ขาย
มาวัดได้นะแสนสามห้าพัน
ต่ำกว่าทุนผมไม่ให้ แต่คนที่คือทุนน่ะ ทุกคนรู้ต่ำกว่าทุนผมไม่ให้ แต่ผมจะมีอะไรแสดง ให้ถ้าผมแบ่งปันองค์นี้ ไม่ต้องไปหาครับ ผมกล้าพูดนะปิดตาหลวงปู่ยิ้มมัดหนองบัวก่อนผมจะปล่อยราคา อันนี้คือปิดตาเบญจภาคี ของเมืองไทย ผมก็ไม่อยากจะเอ่ยอ้างคำนี้ นะครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการแขวน ทุกท่านรู้ดีผมก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ่ยชื่อเพื่อประกอบการขายเอาว่าเรื่องจริงก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเนี่ยแขวนถามว่าทำไมจึงแขวนปู่ยิ้ม ผมก็นั่งอยู่โต๊ะ นะสังสรรค์กับท่านนั่นละ ท่านก็บอกว่า ปิดตาเบญจภาคีเนี่ย ปู่แก้วประวัติท่านก็ไม่ชัดเจน นะเขาว่าท่านมาจากโน่นนี่นั่นปิดตาปู่จีนประวัติท่านก็ไม่ชัดเจน นะปิดตาปู่เอี่ยมอ่ะ นะปัทมนาโมอ่ะก็ประวัตินะความเป็นมาเป็นไปของท่านก็ เขาว่า แต่ปิดตาหลวงปู่ยิ้มเนี่ยประวัติถูกบันทึกโดยหลวงปู่เหรียญ ถูกบันทึกโดยกงพง กงอู จึงทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการมั่นใจที่จะแขวนปิดตาปู่ยิ้ม เพราะเป็นปิดตาที่มีการบันทึกมวลสาร และวาระการสร้างชัดเจน ว่าท่านรวบรวมมวลสารสี่ปี ไม่ว่าจะเป็นคดข้าวสาร นะ ข้าวสารดำข้าวสาร นะ พิรอด นะครับขนุนหิน คดมะพร้าว กระดูกงูจงอางฟักไข่ตายคารูกระดูกกบจำศีล นะตายคารู ดินขุยปู นะครับชันนรงค์กลางแจ้งที่อยู่ใต้ดินต้องขุดตอนที่พระอาทิตย์ส่งปากรูพอดีข้างพุทธากะลาตาเดียวกะลาไม่มีตาไม้คานแม่ไม้ นะว่านต่างๆในป่ากาญจนบุรี ท่านก็ยังสร้างพระปิดตาไม่ได้ ท่านสร้างพระปิดตาไม่ได้ ถามว่าทำไมสร้างไม่ได้ท่านบอกว่าขาดสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งคือรังผึ้งที่ขึ้นปิดตาพระพุทธ ท่านก็เลยจุดธูปอธิษฐานปรากฏว่าเดือนห้าปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะ มีผึ้งหลวงมาทำรังที่องค์พระ ประธาน ปรากฏว่าท่านก็ ใจจดใจจ่อสุดท้ายผึ้งหลวงทำรังขึ้นไปปิดตาพระพุทธพอดี จึงเป็นเคล็ดการสร้างพระปิดตาที่มีคุณวิเศษได้ เขาบอกหลวงปู่ยิ้มท่านเป็นคนไม่ค่อยพูดท่านเงียบท่านอุทานด้วยความดีใจและท่านก็ทำการอาราธนาขอเอารังผึ้งนั้น นะครับมาเป็นส่วนผสมในการสร้างพระปิดตาจึงสร้างพระปิดตาขึ้นมาได้
อือ
เอาครับ
ใช่
เดี๋ยวผมหาตลับ นี่แหละครับ
ใส่ไปให้อย่างดี
ปิดตาเบญจภาคีที่ประวัติ
ตลับพุกนะเดี๋ยวหาตลับพุกสักใบ
มวลสารประวัติการทำการสร้างชัดเจนจากบันทึกของหลวงปู่เหรียญ
ลองยางใส่ไปให้อย่างดีถ้าตัดตลับเพชรรักษาสภาพพระโหส่ง
รักษาศิษย์ใกล้ชิดและบันทึกของกงพง กงอู่มกทายกวัด
เสี่ยวมากเลย นะ
นะแอดมินขอแพ็คส่งแบบนะครับก็
ผู้ที่ได้องค์นี้ไป นะขอแพ็คส่งแบบ
แขวนพระหลวงปู่ยิ้มเด่นเหมือนปู่แก้ววัดเกลือวันคือ
ดีๆเลย
คุณวิเศษ นะด้านเมตตามหานิยม
ใช่ครับปู่ทับวัดทอง
เป็นที่รักใคร่ไปที่ไหนก็จะ
วางไม่ลงฮะนานๆเจอทีเห็นไหม
มีคนอยากคุยด้วย จะเจรจาพาทีธุรกิจ
ปั้นหุ่นทีละองค์
นะครับสิบล้านร้อยล้านก็ง่ายได้เหมือนปลิดทิ้ง นะไม่ว่าจะเป็นการอาราธนาให้ผลจากการถูกเลื่อยขาเก้าอี้ นะครับการกลั่นแกล้งการถูกลงโทษก็ปิดตาปู่ยิ้มด้วยมวลสารที่เป็นมวลสารวิเศษก็ ก็จึงกลายเป็นพระปิดตาที่ได้รับ คัดเลือกให้เป็นหนึ่งในห้าพระปิดตาเนื้อผง ยอดนิยมเบญจภาคีของเมืองไทย เนี่ย สามนาทีรายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้ นะครับ ใครจะได้เป็นเจ้าของไม่ไม่ไม่มีปิดตาหลวงปู่ยิ้ม ให้ได้เช่าบูชาครอบครองกันแล้วล่ะครับในวงการพระเครื่อง
สามหมื่นบาทแสนสองค่ะ ไม่มีละ
นะครับอ้าวใครจะได้ไปไปดูกันครับ
แต่ไม่รู้เยอะครับ
ยังไง คืออันนี้เขาเรียกว่า แท้ตั้งแต่รัก
แสน
ต้องบอกว่า ถ้า เขาเรียกว่าบูชาให้สุด ของภาคตะวันตกของประเทศไทย ปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวไม่มีใครไม่รู้จักครับ
สองแสนสองหมื่นค่ะ อีกสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท จากนี้
โอ้โห นะฮะ ครับ คือต้องบอกว่าพระปู่ยิ้มเนี่ย ทำไมเขาถึงยอมจ่ายเป็นล้านเพื่อเอาขึ้นคอเพื่ออยากได้ของแท้ขึ้นคอ โอ้โหเพื่อนๆผมปัดหน้าจอทิ้งไปแล้ว โอ้พี่สุภกิจยังตามมาขยี้ พี่สุภกิจความจำดีมากนะพี่สุภกิจยังตามมาขยี้ครับ
สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ผมใจหายหมดแล้ว อ่ะ มาดูกันใครจะได้สูดลมหายใจลึกๆยี่สิบวิสุดท้ายสูดลมหายใจลึกๆ
อยู่ที่นี้ที่ลงค่ะ
วันนี้ไม่ต้อง
ท่านสสค่ะ
ต้องบอกว่า ลงรักถักเชือกนี่คือออปชั่นที่พิเศษสุด โหรักษาให้ดีนะครับ ตัดตลับทองฝังเพชรให้ท่านเลย
สองแสนห้าหมื่นห้าพันค่ะพี่สสรัตน์ขยี้เดิม
พี่สาวท่านรู้คือยังไงผมก็ต้องเสียของครับวันนี้
สองแสนห้าหมื่นหกพันค่ะพี่สมศักดิ์
โอ้โหพี่สมศักดิ์นะครับไม่ได้ออกอาวุธมานานครับ
สองแสนหกหมื่นสองพันพี่สสรัตน์ค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันพี่ศาสนะค่ะ
โอ้ครับเพื่อนๆ
พี่คินไม่ทันนะคะสองแสนหกหมื่น
หัวนี้ต้อง ต้องบอกว่านะ
ปิดที่สองแสนหกหมื่นสองพันที่ศาสนะนะคะ
ผมบอกงี้นะผมจะเล่าให้ฟังอ่ะวันนี้คือคงต้อง คือสุดแล้วอ่ะคงจะ ไปเป็น อะไรไม่ได้แล้วครับคงต้องสุดแค่นี้แล้ว นะครับเดี๋ยวผม ส่งอันนี้ให้ไปด้วยเป็นที่ระลึก นะครับ อ่าผมส่งอันนี้ไปให้ด้วยเป็นที่ระลึกแล้วก็รูปถ่ายทั้งหมดผมจะเล่าแบบนี้ครับ ไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่ครับสำหรับปิดตา ปู่ยิ้มที่ลงรักจากเชือก มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ เป็นผู้ใหญ่ที่ ที่เล่นพระเซียนพระรับรู้จักกันดี ครับในนามของ นะ ผมจะเอ่ยชื่อได้ไหมผมเอ่ยชื่อแล้วกันสนิทกันเฮียแก้ว เผื่อใครที่สนิทกับเฮียแก้วเนี่ย จะได้ไปถามดูเฮียแก้วได้ปิดตาปู่ยิ้มลงรักจากเชือกเนี่ย มาองค์หนึ่ง ก็ขับรถมาถามผมโอ๊ต แท้ไหมวะ ผมดูรักก็เก่าแน่นอนครับทุนสองแสนห้า เท่ากันผมเขียนไว้ในมือไม่ได้มีอะไร พี่สสนัทรู้อยู่แล้วขอบคุณนะครับที่ยังให้ ส่วนต่างนะครับ แต่ผมบอกเลยราคาสองแสนกว่าบาทอะซื้อปิดตาปู่ยิ้มไม่ได้หรอกครับ อันนี้ผมเล่าให้ฟังนะเพราะหมอมีเวลาเหลือ เฮียแก้วได้ปิดตาปู่ยิ้มมา มีคนบอกที่ขายที่และตึกในตลาดให้ นะฮะ ยี่สิบกว่าล้าน ยี่สิบห้าล้าน ผมไม่รู้ว่าข้อมูลผมผิดหรือเปล่าถ้าใครรู้จักเฮียแก้วลองถามเฮียแก้วดู นะครับ มีคนบอกที่ขายที่ให้ นะครับ ผมจำไม่ได้ว่ายี่สิบล้านหรือสิบกว่าล้านเป็นที่พร้อมสิ่งปลูกสร้าง เฮียก็ ไปหาคนหุ้น นะแกบอกว่าเนี่ยแกเพิ่งไปไหว้ปู่ยิ้มมา เนี่ยใครมี เฟซบุ๊ก แกก็ไปดูได้ก็เนี่ยครับเป็นลงรักสักเชือกเนี่ยแกบอกไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าโอ๊ต กูต้องไปไหว้หลวงปู่ยิ้มเนี่ยแล้วก็กลับไปเนี่ยเราคุยให้ฟังว่าที่ตรงเนี้ย มีคนเสนอขาย แล้วแกตังไม่พร้อม อ่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะแกก็ไปชวนคนหุ้น คนก็บอกอ่ะโอเคหุ้นด้วย แล้วปรากฏว่า ตอนที่ตัดสินใจจะหุ้นน่ะมันมีอะไรเล็กน้อยที่แบบว่าทำให้แกกับหุ้นส่วนอ่ะ ไม่ นะมีอะไรแบบนิดนึงที่แบบว่าอืม นะ ไม่ลงกันนะ แกก็อธิษฐานว่า ขอที่เถอะ ขอให้หุ้นส่วนเนี่ย ยกเลิกไม่หุ้นกับ เฮียแกนะเฮียแกก็รวมตังค์รวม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 ตังค์ แกบอกจะทำยังไงดีขาดตังค์อยู่แปดล้าน อ่านี่นี่ผมนี่ผมเล่าไปถามแกได้นะขาดตังค์อยู่แปดล้าน แกก็ยกมือขอหลวงปู่ในคอ ว่า ขอให้หุ้นส่วนไม่เอาด้วยแล้วก็ขอให้แกได้ที่แปลงนี้ แกบอกว่าแกกับพี่สาว ไม่ได้ไปมาหาสู่กัน เป็นสิบปี วันหนึ่ง นึกถึงขับรถผ่านบ้านพี่สาว แกบอกก็แวะบ้านพี่สาว แล้วก็เล่าให้พี่สาวฟัง พี่สาวบอกอืม ซื้อให้ใครล่ะแกก็มีลูกชายบอกซื้อลูกชายงั้นไปเอาหลานมาคุย อ่ะไปเอาหลานมาคุย พี่สาวที่ไม่คุยกันเป็นสิบปี บอกตอนเนี้ย ที่มีอยู่เนี่ย หกล้าน เนี่ยที่มีเนี่ยหกล้าน คือแกบอกว่าได้ คือได้แบบที่ไม่คิดว่าจะได้ แล้วแกก็หาเติมอีกสองล้านปรากฏว่าแกได้ที่แปลงนั้น นี่คือเรื่องราวของพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว นะครับคือถ้าแล้วองค์นั้น ต้องบอกว่าเฮียเช่ามาสี่แสนกว่าด้วย นะปิดตาองค์นี้ฟังนะครับเก๊ผมคืนเพื่อไม่ห้าหมื่น ไม่มีทางเก๊ครับอันนี้ดูง่าย สบายตารักเนี่ยไม่มีใครมาหลอกกันได้ นะผู้ที่ได้ครอบครอง นะแขวนอารัธนาพระนี่คือสุดยอดแล้วของพระปิดตา นะครับ ยอดนิยมของเมืองไทยแล้วก็ถ้าแขวนแล้วเกิด ขออะไรได้ อย่างที่น้องอิดบอกอะว่าถ้าแขวนจะได้คืน เป็นสิบเท่า นะครับ ไม่ครับก็คือ ผมบอกทุนอยู่แล้วแล้วก็ผมก็เขียนไว้ในมืออยู่แล้วแล้วพี่สสนัทเองแล้วก็พี่คินเองแล้วก็พี่สมศักดิ์เองก็ให้กำไรเพราะนี่มันก็คือถูกกว่าที่อื่นอยู่แล้ว เนี่ยนี่ไอ้เจ้าแบงค์บอกผมอยู่ในเหตุการณ์ยี่สิบห้าล้านวันเดียว ที่เรานะเจ้าแบงค์บอกเนี่ยผมอยู่ในเหตุการณ์ยี่สิบห้าล้านวันเดียว อันนี้คือนะครับ เขาจะบอกว่าทำไมปิดตาหลวงปู่ยิ้ม ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการถึงแขวน ทำไมเศรษฐีเมืองกาญ นะจึงแขวนผู้รับเหมาเมืองกาญทำไมจึงแขวนนี่แหละครับผู้ที่ได้ไปคือพี่
ศศนัทค่ะ
สสนัทวันนี้พี่สสนัทนะครับเก็บพระยอดนิยมไปหมดผมไม่สามารถจะทำรายการต่อไปได้แล้ว เพราะว่า พอถึงหลวงปู่ยิ้มผมก็ทำอะไรต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะถ้าจะให้ฟิลไปมากกว่านี้ก็คงต้องเป็นปิดตาวัดอนงซึ่งผมให้ไม่ได้แล้วนะครับผมก็ต้องกราบลาแฟนเพจไปก่อนดีกว่า นะครับน่าจะ เบาตัวเบาใจหน่อยนะครับถือถ้าคือรายการมันดำเนินต่อไปไม่ได้ นะครับเมื่อมันถึงจุดพีคแล้วมัน มันมันจะต้องพีคไปกว่านี้ก็คงจะต้องเสียของรักอย่างปิดตา เมกสิทธิ์วัดอนงก็คือเมกสิทธิ์ อันดับหนึ่งของเมืองไทย นะครับ และองค์ที่อยู่ที่ผมเป็นองค์ที่เทไม่ได้แกะปิดตาเมกสิทธิ์เนี่ยถ้าเป็นแกะจะอยู่ประมาณ หกเจ็ด แสน เพราะเขายังมีข้อสงสัยว่าเอ้ยเอาที่เทไม่สวยมาแต่งหรือไปเอาเม็ดกระดุมมาแต่งมาแกะ อ่าแต่ถ้าเทเป็นปิดตาเลยเนี่ยแพงเพราะเขาถือว่าไม่ได้แกะไม่ได้แต่งไม่ต้องสงสัยและมีน้อย นะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตบางแพต้องกราบลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนหวังว่า พระเครื่องทุกองค์วัตถุมงคลทุกชิ้นจะไปเป็นองค์ดาราอยู่ใน YouTube ซึ่งที่ผมทำไลฟ์แบบนี้ผมมีความสุขนะให้คนได้รู้จักพระเครื่องเก่าๆนะครับว่าแท้มันเป็นยังไงดูยังไงนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านนะครับ Merry Christmas ครับผมสวัสดีครับ